สวัสดีค่ะพี่น้อง แล้วก็มาพ้อกันอีกเหมือนเดิมจ้า อันนี้สิเป็นข่าวของทหารเมียนมาที่ต้องการอพยพ โอ้ เรียกอพยพบ่ได้ เรียกว่าลี้ภัยอยู่ประเทศไทยเฮา ซึ่งอันนี้ข้อยบ่เห็นนำเลยเด้อพี่น้อง ข้อยบ่เห็นนำที่ว่าจะให้ทหารลี้ภัยที่บ้านเฮา กลัวว่ามันสิเป็นชนวนประเด็นให้กลุ่มต่อต้านทหารเมียนมานี่ หันเล็งปืนมาที่เมืองไทย มายังไงประชาชนโดยรอบต้องเดือดร้อนอย่างแน่นอน แค่ประชาชนของเมียนมาอพยพมาฝั่งไทยก็เยอะพอแฮงแล้ว ก็มีปัญหาโน่นนี่นั่นพอแฮงแล้ว อย่าให้ถึงขั้นให้ลี้ภัยทหารเลย ก็บ่ได้คิดว่าเฮาสิต้องเป็นคนใจดอกใจดำหรือจั่งใดก็ซ่าง แต่มันเป็นความมั่นคงของประเทศเรา ทหารกับทหารมันไม่สามารถอยู่แล้ว แล้วยิ่งเขามีเรื่องสู้รบกันน่ะ เฮายิ่งแต่บ่ควรสอดมือเข้าไปเกี่ยวข้องเนาะพี่น้อง เรื่องประชาชนลี้ภัยมาเป็นเรื่องปกติ พี่น้องเขาก็เดือดร้อน เขาก็เลยลี้ภัยมา มันเป็นเรื่องผิด มันบ่เป็นเรื่องผิด มันเป็นเรื่องสมควรล่ะ ผู้ใดก็ย้านตายพี่น้อง ผู้ใดก็ย้านตาย ใจเขาใจเฮาเนาะ แต่เรื่องทหารสิมาลี้ภัยจั่งซี้ เฮารู้สึกแย่ เฮารู้สึกเหมือนว่าเขากำลังล่อปืนมาบ้านเฮา เฮารู้สึกแบบนั้นอีหลีนะ หลายข่าว หลายสำนักข่าว ตอนแรกเฮาเห็นอยู่ แต่ว่าเฮาบ่คิดว่าเฮาอยากสิเล่าเรื่องพวกนี้ เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อน เป็นเรื่องละเอียดอ่อน แล้วเฮาบ่ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวเบื้องลึกเบื้องหลัง ก็เลยบ่อยากสิออกมาเว้า แต่หลังจากเห็นหลายๆ คลิป หลายๆ แนว หลายๆ คอมเมนต์ เฮาก็เลยตัดสินใจออกมาเว้าในความคิดของเฮา เฮาคิดว่าบ่อยากให้ประเทศเฮายอมให้เขาลี้ภัย หมายถึงทหารนะ ขนาดประชาชนหลายๆ คนก็ยังบอกว่าเขาลี้ภัยมาเยอะมาก แล้วเขาก็มาแย่งงานคนไทยเยอะมากเหมือนกัน ซึ่งนั่นมันก็เป็นเรื่องที่แน่นอนอยู่แล้ว เมื่อเขาลี้ภัยมา เขาก็ไม่ได้เอาเงินเอาทองมา เขาก็ต้องเอาแรงงานมาแลกเงินแลกทองแลกข้าวแลกน้ำเนาะพี่น้อง อันนี้มันก็ปฏิเสธบ่ได้ว่ามันมีผลกระทบเกี่ยวกับบ้านเมืองเฮานำ แต่เฮ็ดจั่งใดล่ะ เฮาเป็นบ้านพี่เมืองน้อง เป็นจุดที่สามารถลี้ภัยได้ง่ายที่สุด แต่ก็สมควรที่จะมีระเบียบ มีกฎบังคับ มีการเข้มงวดการเข้าออกของผู้ลี้ภัย และจำกัดสิทธิ์เขาอย่างชัดเจน ซึ่งตอนนี้ก็ได้มีการจำกัดสิทธิ์ที่สามอำเภอ ที่พวกลี้ภัยสามารถอยู่ได้ แต่ก็เหมือนว่าหลายๆ คนก็จะพยายามทำวีซ่า เพื่อที่จะเข้ามาในบ้านเฮาได้มากขึ้น เพราะว่าเขาคงคาดคิดแล้วแหละว่าบ้านเขาสงครามคงบ่จบง่ายๆ แล้วฝั่งที่เป็นผู้ต่อต้านทหารเมียนมาเนี่ย ก็สามารถยึดเอาเมืองเมียวดี ถ้าอ่านผิดอ่านถูกจั่งใดก็ขออภัยนำเด้อจ้ะ ก็คือได้ยึดเมืองไปแล้ว แต่ก็ต้องเบิ่งว่าทหารเมียนมาสิเฮ็ดยังไงกับเรื่องแบบนี้ มันเป็นปัญหาของประเทศเขา แต่มันก็มีผลกระทบถึงบ้านเรา จั่งใดพี่น้องก็ดูแลเจ้าของดีๆ เนาะพี่น้อง